Hello everybody สำบายดีพี่น้องมาพ้อกับสาวแหล่คือเก่าเด้อจ้า 今日見到靚靚啊，靚靚出嚟食嘢啊！มาเด้อจ้า มากินข้าวกับสาวแหล่เด้อจ้ามื้อนี้สาวแหล่มีส้มตำจ้า ส้มตำมีลาบมีข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้องมา Hello everyone, come to join with me today. Have a, a spicy papaya salad with pork salad with uh, vegetable and a steak right here. มีข้าวเหนียวด้วยจ้า โอ้ยไปเอากระซ้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนด้วยจ้า ฟ้าวหลายลืมมาซ่อนมาจ้ะ <laughs> ฟ้าวเลยจ้ะพี่น้องฟ้าวมาหิว หิวเข่าจ้าหิวเข่าหิวเข่าแห้ง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องมา มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้องมา มาแซ่บๆจ้ะข้าวเหนียว ลาบหมูจ้าลาบหมูแซ่บแซ่บลาบหมูจ้าอืม วันนี้กินข้าวอร่อยอีกแล้ว กินข้าวแซ่บอีกแล้วจ้ะ โอ้ย กินจังสี่ละมันจังแซ่บ All all food spicy. 今日今日靚靚食乜嘢咧？食木瓜沙律，食嗰啲誒豬肉碎沙律，同埋蔬菜，同埋糯米飯。靚靚好耐冇出嚟啊！見大家啦嚇，因為咧阿田雞仔想炒人啊，所以嗱嗱聲出嚟啦嚇，出出嚟拍下片俾見到大家。實太耐冇出嚟啦，สาวแหล่นานแล้วไม่ได้ออกมานะคะ สาวแหล่นะคะ นานเป็นเดือนแล้วนะคะ ว่ากบน้อยเขาจะไล่คนออกก็เลยรีบออกมาจ้า อืมสมบักฮุงแซ่บเลยอืมอร่อย อืม <coughs> กินสตอ มันเผ็ดจ้าพี่น้อง วันนี้ค่อยทำเผ็ดมากเลยตำส้มตำพริกยี่สิบห้าเม็ด อันนี้ก็เผ็ด ลาบค่อยก็เผ็ด มาเด้อจ้าผู้ใดยังมาทันได้กินข้าวมาเด้อจ้ามากินนำกัน โอ้ยแซ่บหลาย กินผู้เดียวได้เนี่ยกินละเก็บเข่าสองอย่าง เฮ็ดกับข้าวสองอย่าง แต่ว่ากินสองมื้อจ้ะไอเฮ็ดเทื่อเดียวเลยกินสองมื้อ บ่ขยันเฮ็ดดุหรอก Yes, Taka. Come on, come to eat with me. If you like Thai food, come on. Come to eat with me. What are you uh what are you waiting for? Come on, come on right now. Spicy food make you more power. You have uh, more power. If I eat spicy food, I'm not feel I'm I'm not feel lonely. I'm not feel alone. I'm very happy. โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องลาบข้อยก็แซ่บแซ่บวันนี้มีผักสามอย่าง มีสตอ มีแตงกวาแล้วก็มีผักกาด โอ้แซ่บค่อยมีอะไรที่อร่อยอร่อยแซ่บๆค่อยอยากจะแบ่งปันนะ อืมแซ่บ รอไหมฟาน โอ้ยหิวข้าวแห้ง I'm very hungry. หิวข้าวมากเลยจ้ะ ไม่ได้กินอาหารเช้า หวยก็ไม่ถูกหรอก ซื้อหวยหวยก็ไม่ถูก หวยไม่ถูกก็กินจ้ะพี่น้อง <laughs> งวดหน้าเอาใหม่ ใครไม่ถูกก็งวดหน้าเอาใหม่แล้วกัน มันต้องมีสักวันที่เราจะถูกอะนะ ซื้อไปเถอะ อย่าไปเล่นเยอะ ซื้อทีละน้อยๆแต่ถูกทุกงวดอย่างเงี้ยก็เอาเลยจ้ะ ยิ่งคนเอาเงินมาล่อเยอะๆเป็นปึกๆเป็นร้อยๆล้านอย่างเงี้ยเอาเงินมาล่อนะ ดูในคลิปอะ ที่เขาซื้อหวยออนไลน์อะ เขาเอาเงินมาล่อคนจ้ะพี่น้องทำให้คนซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆบางคนก็ทุ่มไปหมดตัวเลยนะเห็นเงินเยอะๆอยากจะได้ใช่ไหมล่ะ ก็มีวิธีการของเขาที่ที่การเขาก็จะซื้อขาย ที่เขาจะขายได้นะเขาต้องคิด หนทางเขาคิดหาวิธีที่จะจะทำให้คนนะซื้อหวยเยอะๆใช่ไหมล่ะเอาเงินมาล่อเป็นร้อยๆล้านร้อยๆล้านเป็นสิบล้าน ใช่ไหมล่ะ คนก็เห็นเงินก็ตาโตเลยทีเนี้ย อืมแซ่บ ข้าวเหนียวก็ติดมือดีแท้ โอ้ย วันนี้อากาศดีจ้ะวันนี้ วันนี้มีแดด เมื่อวานฝนตกเมื่อวานนี้ <coughs> โอ้ยเผ็ดแล้ว <laughs> Spicy ว้า Very spicy and very hot. No air condition. เก็บไว้กินสองมื้อจ้ะพี่น้อง ประหยัดบ้าง กินใครจะกินหมดเนาะกับข้าวสองอย่าง ลาบนี่ก็ครึ่งโลแล้วส้มตำอีกข้าวเหนียวอีก แต่ว่าข้าวเหนียวกินไม่หมดหรอกจ้ากินบ่หมดจะไว้ทำข้าวเหนียวมะม่วง ลาบข่อยก็เผ็ดโพดดอกข่อยใส่พริกหลายโพด โอ้ยเผา สี่ห้าโมงก็กินอีกรอบหนึ่งจ้ะ โอ้ยเผ็ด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  ใส่พริกยี่สิบห้าเม็ดส้มตำ ลาบก็เผ็ด แซ่บจ้า มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน จะใส่เอิ้นหลายเถาะ <laughs> กินเสร็จจะไปหาทำงานจ้ะ ยังทำงานไม่เสร็จจ้ะ ก็เลยหิวตอนนี้ก็สายแล้ว ก็หิวจัดก็เลยมากินก่อน เดี๋ยวไปทำงานสักพักหนึ่ง พักผ่อนสักพักหนึ่งแล้วก็จะมากินอีก ไม่ได้กินบ่อยหรอกจ้า กินวันละสองมื้อ ไม่ได้กินสามมื้อหรอกเด้อ กินนะตอนเช้าบางทีก็ไม่ได้กิน ถ้ากินตอนเช้าแล้วตอนเที่ยงก็ไม่กินไปกินแค่ตอนเย็นๆนู่น เนี่ย มื้อเช้าค่อยไม่ได้กินใช่ไหมตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วค่อยก็จะมากินเที่ยงกว่าๆแล้วก็จะมากิน พอกินเสร็จใช่ไหมล่ะพอเดี๋ยวสักเย็นๆแล้วค่อยกินอีกรอบหนึ่งค่อยไม่กินข้าวเย็นจ้า ผู้ลางคนก็สิว่าคือกินหลายแท้ หาอะไรกินก็กินอันนั้นละจ้ะมากินหากินได้ อันแนวกินอ่าอยู่เมืองนอกก็จะมีจังซี่แหละจ้ะ มีลาบมีส้มตำมีอัน แกงหน่อไม้แกงเห็ดแกงหน่อไม้จังซี่ ก็มีป่นมีหยัง ก็มีแนวกินก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะผักบ่มีหลายบ่มีอันสะเดาบ่มีผักอันตำลึง ผักอันต่างๆผักป่าจังซี่มันบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีขายจ้ะ อยากกินดูเด้อล่ะ อยู่บ้านนอกกับข้าวบ่อึดบ่อยากพี่น้อง สิกินอิหยังก็หาได้ ผักก็บ่อึด อยู่เมืองนอกอิหยังก็ต้องซื้อเขา ผักก็แพงแพง ต้นหอมผักชีก็แพง กับน้อยๆมีอยู่สองต้นสิบบาทแล้ว สองต้นสิบบาท อยู่เมืองนอกหากินได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเป็นบุญเป็นวาสนาแล้วเด้อที่ได้กินเนี่ย <laughs> สมัยแต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆบ่ค่อยได้กินได้หลายอยากคึดอยากคึดอยาก แนวกินก็หายากหายาก ข่อยจ้องอันข้าวเหนียวไว้เฮ็ดข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวบักม่วง เก็บไว้ เก็บไว้มื้ออื่นพุ่นละสั่งสิเฮ็ด ทีแรกว่ามื้อนี้สิเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วง อันว่าลูกสาวบ่กินว่าถามมื้ออื่นก่อน มื้ออื่นวันหยุดเพิ่น ก็สิเฮ็ดมื้ออื่นให้สิเฮ็ดให้ลูกสาวกินดอก มันบ่เสียบ่หยังดอกจ้าเพราะมันนิ่ม มันบ่แข็งบ่แม่นข้าวเหนียวแข็ง โอ้ยเผ็ด กินอีกสองคำก็สิไปแล้วจ้ะ มากินอีกคำหนึ่ง อืมคำนี้อะ กินซ้ำนี่ก่อนสิฟ้าวไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันแล้วก่อน สี่ห้าโมงจังสิกินอีกเทื่อนึง ไปแล้วจ้า ซ้ำนี่ละ กินซ้ำนี่ก่อน มาเด้อจ้าสำหรับผู้ใดอันวันเกิดมื้อนี้ก็ได้ ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday เด้อจ้า ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อจ้าเป็นก่อกำหยัดจุกเลสร้างหยัดไฟหล่อล่าสั้นไทยกินห้องล่าวันโตที่ชินละจีกันอยู่ห้อยห้อยซ้ำๆมาตายกาเอาล่าก็มาตายจอยกินแรงๆอ่ะก็เอาโอกาสหน้าเข้าไว้พ่อกันกับอ่านอ่าน สาวแหล่เด้อจ้า เอาไว้โอกาสหน้าก็พ่อกับสาวแหล่ใหม่เด้อจ้าวันนี้ไปก่อนจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า